ขอให้พ่อกับแม่อโหสิพ่อแม่อวยพรให้ลูกดีๆนะเอารับ รับแล้วกราบลงคนละครั้งค่ะ
ถ่ายรูปเลยพี่พิมพ์ถ่ายเลยเมียเลย
อันไหนที่ว่าเคยติดค้างกันไว้ก็ให้จบกันวันนี้เนาะ
ถ่ายไปเรื่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆ ถ่ายแล้ว
กดถ่ายกดถ่ายกด
อโหสิซึ่งกันและกัน
สีแดง
พอละ
สีแดง
ทีนี้พ่อกับแม่ฝ่ายชายละคะ
กดสีแดง
พ่อแม่ฝ่ายชายอ่ะ
พ่อแม่ฝ่ายชายด้วยดีๆบอกให้ตากับยายนั่นแหละ จะได้เจริญรุ่งเรืองนั่นแหละไป จบแล้ว
คนเดี๋ยวเวลา
ให้ตากับยายสวม
ตากับยายน่ะสวมได้มงคลเดี๋ยวตากับยายก็ต้องออกนั่นแต่ว่าต้องออก
สวมเลยค่ะ สวมได้เลยค่ะสวมให้กินก่อน
ไป
เอาน้ำเจิมก่อน เอาไว้นี่ก่อนเจิมเดี๋ยวนะ
ไอ้ยัง
เจิม3 จุด
อย่าเปลี่ยนจุด
3 จุดเอาเข้มๆหน่อย
เลิกบนหน้าผากหน่อยที่ลูก
เอาเข้มๆหน่อยจิ้มครีมอีกหน่อยก็ได้
ทิ่มบนขึ้นบนทิ่มขึ้นบนอันนั้น
จิ้มเอาให้ชัดๆหน่อย
เอาเขียนข้างบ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 น
แล้วก็ เอาจิ้มมาซ้ายก่อนแล้วก็มาขวาแล้วเรา
สวยไปถึงไหนแล้ว
เอาเข้มๆหน่อยจะได้นั่น
หรือว่าน้องสาวอะน้องสาวไปไหนอะ
เอาอย่างนี้ฉันจับเองก็ได้ปะ
ได้เอามาแล้วมาแล้ว
เอาทีนี้พ่อแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาวมาก่อนมาผูกข้อไม้ข้อมือก่อนแล้วเตรียมเอาขันใส่เงินมา
มาเร็วลูกน้องสาวอะน้องสาว ไปช่วยไปช่วยเขา
เอาขันมาใส่เงินตรงนี้
ฉันก็นึกว่าแกทำมา
ไม่ได้มา
วันนี้เป็นมงคลแล้วนะลูกนะเดี๋ยวเราประกาศให้ญาติผู้ใหญ่ทุกคนได้รับรู้
ไปแกะนะลูกแก ไปจะแกะให้ ไปสิ
ได้เป็นสักขีพยานในความรักของเราทั้งคู่ก็ขอให้รักกัน
แกะได้ป่ะไม่ทันแล้วดิ
จนแก่เฒ่านะลูกนะ
ไม่ดอกไม้มันต้องมีสองข้างไง
ดีๆครับอวยพรให้ลูกไป
มันเป็นจิการสองข้างไง มีข้างบนลงมาสิคะ
ชื่อเรามา
อ่ะ